คนมีบุญจะได้ฟัง 9 โอวาทธรรมของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านพบกันทางช่องไลฟ์สาระกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ กัลยาณมิตรที่เคารพนอกเหนือจากพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทแล้วยังมีโอวาทธรรมที่หลวงพ่อฝากไว้ให้ศิษยานุศิษย์ได้น้อมนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเพื่อความเจริญงอกงามในการดำเนินชีวิตของตน ในวันนี้ไลฟ์สาระชาแนลได้รวบรวมคำสอน 9 โอวาทธรรมของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทลองมาติดตามรับฟังกันครับ 1. ไผสิว่าหยังกะสร้างเขา เขาว่าบ่ดีมั่นกะกรรมของเขา เขาว่าแนวดีกะบุญของเขา เฮาอยู่ซื่อๆอย่าไปสร้างกรรมต่อกันอีก ตัดภพตัดชาติขาดกันแต่เพียงเท่านี้ 2. บ่มีดอกคาถาใดจะมาสู่อิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ประเสริฐที่สุดแล้ว 3. อย่าลืมให้ทานรักษาศีลกันบ้าง ถ้าจะภาวนาด้วยก็ดี ของของคอยทำให้ดีแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่พวกเจ้าต้องดีด้วย 4. กรรมดีจะติดตัว กรรมชั่วจะติดตาม กรรมดีจะพาข้าม กรรมทรามจะพาจม สมบัติที่แท้จริงที่ติดตัวเราไปคือบุญเท่านั้น 5. ยิ้มและก้มหัว ใครจะยินดีก็ยิ้มและก้มหัว ใครจะกล่าวโทษก็ยิ้มและก้มหัว ยิ้มคือเมตตามหานิยม ยิ้มให้กับทุกคน ทั้งคนที่รักและคนที่ไม่รัก อานุภาพของการยิ้มและก้มหัวจะเปลี่ยนคนที่คิดร้ายเป็นคนที่เมตตาเรา 6. ให้มันหา มันทำ มันให้ทาน ไผสิว่าหยังกะสร้างเขา เขาว่าบ่ดี มั่นกะกรรมของเขา เขาว่าบ่ดี มั่นกะกรรมของเขา เฮาอยู่ซื่อๆอย่าไปสร้างกรรมต่อกันอีก ตัดภพตัดชาติขาดกันแต่เพียงเท่านี้ 7. อีหยังมากระทบบ่ว่าสิดีหรือบ่ดี กะให้นิ่งไว้ ยิ้มไว้ มั่นสิดีเอง ให้นิ่งไว้ คือต่อไม่ 8. ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หักแพ่งกันไว้ สามัคคีกะแล้ว อย่าขัดเคืองกัน ให้มันยาก เพียงคิดดี ใจดีก็ดีไปโลด 9. กัมมุนาวะตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กัลยาณมิตรที่เคารพหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท คณะสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระเกจิอาจารย์ เรืองวิทยาคม แห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดี สมถะเรียบง่าย เสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากญาติโยมเป็นจำนวนมาก เดิมมีนามว่าศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2488 อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อย นินจันทร์ ครอบครัวประกอบอาชีพทำไร่ทำนา หลังจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนในหมู่บ้านออกมาช่วยงานครอบครัวทำไร่ทำนา แต่ด้วยความเป็นผู้มีมุมานะฝักใฝ่ในทางธรรม อายุ 15 ปี บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดธาตุประทับและจนอายุครบบวชเมื่อพ.ศ. 2509 เข้าอุปสมบทที่อุโบสถวัดบูรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์มีความมุมานะศึกษาพระปริยัติธรรม สามารถสอบได้นักธรรมตรีโทเอกตามลำดับและสอบได้เปรียญธรรม6ประโยคด้วยความเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถจึงได้รับหน้าที่เป็นครูอาจารย์ สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ดทั้งยังรับหน้าที่เป็นพระสวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา นอกจากนี้ยังมีความแตกฉานด้านธรรมะยามว่างจากวัดปฏิบัติยังออกธุดงค์ปีกวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรในจังหวัดต่างๆในปีพ.ศ. 2517 ออกธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังภูเขาควาย ประเทศสปป.ลาว พบครูอาจารย์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานหลายรูป อาทิ หลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลีกุศลทโร ในวิชาขนานเอกยังร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสาน รวมทั้งศึกษาคัมภีร์ใบลาน สายสำเร็จลุน อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากสปป.ลาว จนแตกฉาน เมื่อราวปีพ.ศ. 2525 หลวงปู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหาร อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับหลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง แต่ด้วยความที่เป็นผู้มีนิสัย รักสันโดษ เรียบง่าย สมถะจึงออกมาปฏิบัติธรรมรูปเดียวที่วัดถ้ำบ้านโดนเดือ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด จนเมื่อพ.ศ.
2539 ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดกัลยาณมิตรที่เคารพจากการเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีพุทธาคมจึงได้รับการนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกงานทั่วภาคอีสานรวมทั้งงานใหญ่ระดับประเทศอาทิงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์และด้วยความที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสมอต้นเสมอปลายทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันของพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกพื้นที่อย่างรวดเร็วในแต่ละวันมีญาติโยมจำนวนมากเดินทางมาไม่ขาดสายกราบนมัสการรับฟังพระธรรมและปะพรมน้ำพุทธมนต์เสริมสิริมงคลอย่างไม่ขาดสายในส่วนของหลักธรรมคำสอนที่พร่ำสอนญาติโยมเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตคือความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์น้อยใหญ่และให้ยึดถือศีลห้าไว้เป็นหลักชีวิตเพียงเท่านี้จะทำให้ชีวิตผ่านพบแต่ความสุขความเจริญนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ได้สัมผัสและใกล้ชิดและได้รับฟังธรรมคำสอนจากหลวงพ่อนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ